โยโยโย โยโยโย สวัสดีครับ สมาชิก เอฟ ซี คลึงลูกหนังวันนี้อยู่กับผมเจเจษฎาเช่นเคยครับ แล้วอย่าลืมว่าเราจะคลึงไปทุกส่วนของกีฬาฟุตบอลด้วยกันนะครับ เหมือนเดิมนะครับ คอนเซปต์เราวิเคราะห์ฟุตบอลทุกวันดังนั้นถูกผิดเรื่องหนึ่งแต่ข้อมูลที่นำมาให้ถูกต้อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ วิธีคิดง่ายๆคุณมีทีมเชียร์ในใจฟังคลิปคลึงลูกหนังถ้าตรงกันก็จัดไปง่ายๆแบบนี้นะครับฝากไว้ด้วยสำหรับช่อง YouTube คลึงลูกหนังนะครับ ตอนนี้กำลังจะเข้าสู่ ห้าหมื่น sub แล้วนะครับ ใครดูทางเพจกด sub ใน YouTube ใครดูทาง YouTube อย่าลืมกดไลค์เพจทั้งสองช่องทางด้วยนะครับ เอาเหมือนเดิมนะครับ คลิปแรกจริงๆต้องมีสามคู่นะครับ แต่ว่าคืนวันอังคารคืนนี้ฟุตบอลไม่เยอะนะครับ เข้าสู่ปฏิทินของ FIFA Day ครับ ดังนั้นวันนี้ถือว่าเป็นคืนลูกหนังบอลไทยก็แล้วกันนะครับ คืนวันนี้ไทยลีกช่วงเย็นมีสองคู่ คลิปนี้จัดไปทั้งสองคู่นะครับ นานๆจะวิเคราะห์บอลไทยให้ฟังกันครับ ไปเริ่มที่เวลา หกโมงเย็นนะครับ แบงค็อกยูไนเต็ดรองจ่าฝูงครับ จะเปิดบ้านเจอกับโปลิสเทโรอันดับสิบแบงค็อกเนี่ยชนะเจ็ดเสมอสองแพ้สองมีอยู่ยี่สิบสามแต้มนะครับ เกมล่าสุดบุกไปถล่มเชียงรายถึงถิ่นสี่ประตูต่อศูนย์ครับ ตัวหลักของแบงค็อกชุดนี้ของโค้ชแบนทศตวรรณศรีปานถือว่าน่าสนใจมากนะครับ มีเกมรับอย่างเอเวอร์ตันคอนคาเวสครับที่เป็นตัวหลักมาอยู่แล้วนะครับ ตรงกลางมีธิติพันธ์พ่วงจันทร์ปกเกล้าอนันต์ แล้วก็คู่หน้าถือว่าเป็น masterpiece เลยครับ ทั้งเฮเบอร์ตี้แฟร์นันเดส วันเดอร์หลุย สองคนนี้ถือว่าจัดจ้านทั้งคู่ครับ ฝั่งของโปลิสเทโรมี สิบสาม แต้มนะครับ จากการชนะ สาม เสมอ สี่ แพ้ สี่ เกมล่าสุดบุกไปเสมอขอนแก่นยูไนเต็ดทีมน้องใหม่มา หนึ่งหนึ่ง นะครับ โดยโค้ชอ้นรังสรรค์วิวัฒน์ชัยโชติก็เตรียมจะใช้ผู้เล่นตัวหลัก แต่ว่าต้องยอมรับว่าโค้ชอ้นในชุดนี้เน้นผู้เล่นไทยเหมือนกันนะครับ เกมรับมีแซคฮอนเนียครับตัวต่างชาติ ที่เหลือแนวรุกเนี่ยชานุกุลการินนะครับ ถือว่าได้รับการจับตามองเช่นเดียวกับกองหน้าอย่างเจนภพโพขีตัวดาวรุ่ง แล้วก็มีธีรเทพวิโนไทยตัวเก่าด้วยนะครับฤดูกาลที่แล้วเจอกันเนี่ยเกมในบ้านเสมอ หนึ่งหนึ่ง ในบ้านแบงคอกนะครับ แต่ว่าเกมเยือนแบงคอกบุกชนะเทโร สองหนึ่ง แน่นอนก่อนเกมแบงคอกถูกยกให้เหนือกว่าพอสมควรนะครับ คือแบงคอกกันเหนือกว่าแน่ถ้าดูตามรายชื่อตัวผู้เล่นนะครับ แต่ถ้าไปดูรูปเกมของเทโรเป็นทีมที่เหนียวแน่นพอสมควรนะครับ เอาง่ายๆตั้งแต่เล่นมาเนี่ยฤดูกาลนี้เทโรแพ้ขาดลอยอ่ะแค่เกมเดียวคือเกมบุกแพ้บุรีรัมย์นะครับ แต่นั่นเป็นเพราะว่าเทโรไปเหลือสิบคนตั้งแต่ครึ่งแรกด้วยครับดังนั้นคืนวันนี้โดยแฮนดิแคปแบงคอกต้องยิงสองลูก ผมมองว่าน่าอาจจะชนะแหละครับ แต่ว่าโอกาสยิงขาดก็ไม่ง่ายครับ ดังนั้นเชียร์ไปที่เทโรนะครับ ผมมองว่ามีมุมเสมอได้หรือต่อให้แพ้ก็แพ้แค่เบียดเบียดหนึ่งประตูได้เฮอยู่ดีเชียร์เทโรนะครับ ขยับไปที่คู่หนึ่งเวลาหนึ่งทุ่มนะครับไปดูจ่าฝูงบุรีรัมย์ยูไนเต็ดจะเปิดบ้านเจอกับน้องใหม่หนองบัวพิช บุรีรัมย์เนี่ยมีอยู่ ยี่สิบห้า แต้มจากการชนะ แปด เสมอ หนึ่ง แพ้ สอง แต่ว่าเกมล่าสุดคือการบุกแพ้แชมป์เก่า บี จี ปทุมไป ศูนย์ต่อหนึ่ง นะครับก็ดูแล้วอเล็กซานเดร์กาม่าน่าจะเน้นสุดๆในคืนวันนี้ครับผู้เล่นอย่างรัตนากรใหม่คามิสุภชัยใจเด็ดสุภโชคสารชาติแล้วก็ตัวบราซิลนะครับทั้งซามูเอลโรซาแล้วก็รวมไปถึง ไมคอนมาเกวสก็ยังอยู่กันครบนะครับเรียกว่าแนวรุกจัดเต็มครับหนองบัวพิชยะเนี่ยสิบสี่แต้มชนะสี่เสมอสองแพ้สี่นะครับเกมล่าสุดเปิดบ้านเอาชนะเชียงใหม่มาสามต่อหนึ่งครับโค้ชวังธวัชชัยดำรงอ่องตระกูลทำทีมได้น่าสนใจมากนะครับโดยเฉพาะสามผู้เล่นต่างชาติถือว่าสอบผ่านเลยครับเกมรับอย่างแอร์ตอนติราบาซี่นะครับประกันหลังชาวบราซิลครับมีเอียนรัมซี่นะครับแล้วก็หน้าเป้าเนี่ยเป็นแฮมิลตันซัวเรสครับกองหน้าบราซิลที่ล่าสุดนำเป็นดาวซัลโวของลีกด้วยนะครับโอ้นี่ยิงไปแล้วถึงเก้าประตูครับเอาง่ายๆว่าฮอตจริงๆทั้งสองทีมไม่เคยเจอกันมาก่อนแน่นอนก่อนเกมบุรีรัมย์ถูกยกให้เหนือกว่าพอสมควรนะครับผมมองว่ามาตรฐานบุรีรัมย์เนี่ย คือถ้าแพ้มาแล้วเนี่ยเกมนี้เน้นแน่นอนนะครับเอาง่ายๆทั้งคุณเนวินทั้งกาม่านี่กระตุ้นลูกทีมแน่นอนนะครับและอย่าลืมว่าบุรีรัมย์มาตรฐานในช้างอารีนานี่ส่วนใหญ่ชนะชนะขาดด้วยนะครับเมืองทองก็ยังมาแพ้ที่นี่สองประตูครับดูแล้วผมว่าหนองบัวเองมีทีเด็ดที่แฮมิลตันซัวเรสถ้าบุรีรัมย์ปิดอยู่นะครับได้ลูกแรกเร็วน่าจะไหลครับบุรีรัมย์จะชนะขาดถึงสองประตูได้เชียร์บุรีรัมย์นะครับสรุปสองทีมในไทยลีกเย็นวันนี้ครับผมชอบไปที่โปลิสเทโรและบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับและเดี๋ยวเจอกันในครึ่งหนังบิ๊กแมตช์ขอทุกคนโชคดีครับบ๊ายบาย